อยากกลับ
เอ้า
เออ สิกลับมาจอบเมียแล้ว
อ้าว
คิดฮอดแล้ว
คิดฮอดเมียแหละ สาวสุก
มาเด้อ
เมียสาวยาวอยู่ไสมาเด้อ มาหาเด้อ มาส่งข่าว ผัวคิดฮอด
<laughs>
ฮะ ผัวให้มาเอาข้าวเมือกิน ผัวบ่มีข้าวกินเด้อ ใส่หัวดิ คือบ่มีเสียงตอบวี่แววนี่ก็ล็อกไว้เนาะ
แม่น
ไผโทรมาน่ะ พ่อยาว มีหยังเนาะ
มันบ่ได้บาด
ฮะ มาพี้ มาพี้
เออ มันบ่ขึ้นนั่นน่ะ
โอ้ แน่ มีหยังเนาะ ทางพ่อยาวมื้อนี้ เบิ่งก่อน ว่าวางกินอีก สิบ่ฮับสาย
เหรอ
โดย พ่อยาว
เออ อันน่ะ เขาโทรมาบอกว่าแม่น้องตูนนั่นเขาใส่ชะโลมอยู่เฮือน บ่ได้ไปไส เป็นไข้ว่ะ
โอ้
มาโทรศัพท์
โดย โดย แต่พ่อยาวอันใดสิเอาหยังอยู่บ่ เฮาอยู่หน้าบ้านเจ้านี่
โอ้ ก็มีแต่ข้าวหั้นแหล้ว คันว่ามี เออ ว่าจะกลับได้ข่อยก็ดี
จะกลับ
เอ้า
เออ จะกลับมาจอบเมียแล้ว
อ้าว
คิดฮอดแล้ว
คิดฮอดเมียแหละ
อ้าว คันจะกลับแล้วสิเอาไปหยังจะเข้านั่น
เออ ทำสิกลับแต่บ่เอาได้สักข้าวนะ เอาอยู่บ่
เอาก็ดีแล้วเนาะ คันว่าบ่มาแวะก็บ่เป็นหยัง ก็ซุมเฮาก็จากเมืออันนั้นเด้ ก็จากเมือส่งสการญาพ่อบ่หรือญาท่าน
โอ้ ญาปู่
ห้วยนี่แล้ว
โอ้ มื้ออื่นนี่ได้เนาะ
แล้วก็ เออ ไปวางเพลิงแล้วก็จะกลับมาว่ะ
โอ้
ฝนมันตกแน่นี่ก็สิเฮ็ดเวียกจักสิได้ส่ำใดมื้อนี้ก็ดี
โดย
จะไปแฟนแอ้มขางนี่แหละ แอ้มผานี่แหละ
บ่ล่ะ พ่อยาวสิเอานะ เฮาสิลงไปเอานำข้าวนำเมียเจ้าจักโลจักหลายไปให้ก่อน
โดย โดย
อยู่หน้าบ้านเจ้านั่นแหละเดี๋ยวนี้ครับ
แล้วนี่เข้าในนาอะยะอยู่นี่ก็สิมัดซอยเขาแล้ว ฝนตกห่ำอยู่นี่
ห่าน
ตัวมันแห้ง เออ โอ้ ก็มันค่ำพุ้นสิได้เมือก็ดี
โอ้
เว้าเผื่อไว้จักสิได้เมือหรือบ่ มืดพุ้นแล้ว คันได้เมือก็
โดย โดย โดย
เอา
อ่ะ ซั่นเฮาสิไปหาเมียเจ้าก่อนเด้อ ซั่นเด้อ
โดย โดย โดย
โดย โดย
เกี่ยวข้าวผู้เดียวแล้วอยู่เจ้าเนาะ
อ๋อ พอดีทางแรกจะบนโทรหาเราเนาะ ตอนแต่เช้าพุ่นแหละ ว่าให้ถามเรื่องอันแม่น้องตูน ให้โทรหาช่างตุ๊กให้ เพราะว่าน้องช่างตุ๊กนั่นเป็นน้องของแม่น้องตูน
แม่น
ถามว่าเพิ่นอยู่บ้านบ่หรือบ่อยู่ ให้โทรจังใดก็บ่ติดนะ พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ทางบ่ยาวได้โทรมาบอกพอดี ได้ว่าทางสบุญก็อยู่หน้าเฮือนนี่เป็นเฮือนพ่อเฒ่าเรานี่นะ ทงนี่นะ
แม่น
แต่ตอนหน้าเฮานี่เป็นเฮือนช่างยาวเนาะ เดี๋ยวสิไปหาเมียแล้วก่อนว่าเราเอามาจักโลก่อน บางทีอาจสิได้กลับ บางทีก็อาจบ่ได้กลับอะนะ โอ้ย ไปซั่น
ไป
ไปทางพุ่นต่อ เอา ลืมกลับสบายดี พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเด้อเนาะ ว่าแต่คุยกับช่างยาวเลยลืมเลย ไปซั่นไป
ไป
โดย มาเนาะ ตอนนี้ทางสบุญก็ได้มาฮอดเฮือนพ่อช่างยาวแล้วป้าลุงเอ้ย เฮือนหลังนี่แหละเนาะ โดย แล้วบัดนี้ก็บ่เห็นไผบัดนี้ เมียช่างยาวบ่อยู่ช่างบ่จัก เห็นแต่งัว โอ้ แล้วอยู่เถียงพุ่นบ่ ย่างไปเบิ่งบ่ ตอนนี้บ่ตื่นจัก อยู่ผู้เดียว ลืมตื่นบ่จัก โอ้ ฝนก็สิมาแล้วล่ะ ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ ไปเบิ่งก่อน อากาศเย็นเนาะ หนาวถ้ามันลม มีทางพ่อย่าว่าให้มาแวะเอาข้าวนำเมียเพิ่น แล้วก็ให้มาส่งข่าวเมียพร้อม
เออ ก็บ่เห็น
ข้าวรับปันนั่นน่ะเนาะ
คือบ่เห็นแล้วเนาะ ตัวนี้ได้จ้ะ ของไผนี่
นี่เป็นนาเจ้าหนึ่งเหรอ นาเราเท่านี้สี่ไฮ่นี่ได้แล้วนะ เราเบิ่งแม่นเด้อ ก็ใส่ทุก
เราบ่ได้อยู่เถียงเนาะ อันนี้เบิ่ง
ที่เรานอนอยู่ห้องคนใด
บ่ นั่นคือ
ได้ สำหรับผู้มีไผเราอยู่คนเดียวเลย เราสินอนอยู่ห้องคนเดียว
ใช่น้องลาวที่ว่าเราบอกว่าชวนมากินปลานะ
เอ๊ะ ดูค่ะ มึงต้นอันนั้นน่ะ ต้นบกน่ะ เขาลอยงามกูน่าทำแม่อยู่
งามแน่เนาะ เออ
แต่ว่าตัวเขาเกี่ยวว่านี่โอเคอยู่ เกี่ยว
ซำนี้มันก็ธรรมดาอยู่นี่
นาสี่ไฮ่แล้วว่ะ ตัวนั้นเราขุดเอา ขุดข้าวเอาคือข้าวตะกี้อะ
ใช่
โอ้ ร้อนเนาะ
เออ ตัวนั้นก็แม่นบ่ของเรา
แม่น ราคาแน่เหรอวะ เพิ่นปันให้
น่ะ มันดอกมันไดแล้วก็คือบ่ได้เห็น
ทำไมกายไว้อยู่ไหน
ใช่ปานไหนแล้ว
นี่
โอ้ ทางพุ่นบ่
สองขันบ่ได้สามขัน
โอ้ย ล็อกกุญแจบ่ แล้วล็อกกุญแจมันอย่างดีพุ่นน่ะก้อย มันสนามแท้นี่
สุก สุกเอ้ย
สมอย
จะมา
ทางเข้าหน้าเราตัวนี้ตรงเลยเนาะทางนั่นเลยนี่เนาะ
แอน จงไว้ได้เลย ทำไมเนาะบัดนี้ สุกเอ้ย
ข่อยว่า
เมียสร้างเงา
ย่ำไปเกี่ยวข้าวซอยแม่แล้ว
มาเด้อ เอิ้นจะมาหนึ่ง เอิ้นจะมาหนึ่งเอิ้นหาเมียสร้างเงาเอิ้นจะมาหนึ่งดู เอามาหนึ่งมาเอิ้นใส่ เรียกมาหนึ่ง
รับไปหน้าแม่แล้วจ้ะเนาะ
เฮ็ดอะไร
เอิ้นใส่
เฮ็ดอะไร สาวสุก
มาเด้
เมียสร้างเงาอยู่ซ้ายมาเด้อมาหาเด้อมาส่งข้าวผัวกินฮอด
อเจ้า <laughs>
ผัวให้มาเอาข้าวเมื่อกินผัวบ่มีข้าวกินเด้อ ใส่หัวดิคือมีเสียงตอบพี่แววนี่ก็ล็อกไว้เนาะ
แม่นประตูแล้วก็ล็อกเกลือ
พอเรานอนอยู่ในกันแล้วคือสิบ่ล็อกอยู่นี่เนาะ
บ่แม่นดอกนอนอยู่ในบ่แล้วก็ นี่มันก็ใส่แหละ
ใกล้จะสิตื่นสวยปานนี้เนาะ
เฮ็ดได้บะ
ไม่ใกล้ยายหมาเราไว้ใจบ่ได้เด้อเนาะเราบ่เคย
แม่นมาแล้วคือนั่นแท้เนาะ
ไปเลาะไปเบิ่งข้างหนองนะไป
ไปนั่นเนี่ย
ไป คือสิไปอยู่แถวนี้ดอก
ตัวนี้ ตัวใหญ่ครับเบิ่ง
มาแต่หึงบ่เฮาเนาะ มาเฮาบ่เฮาตอนไอ้
เนาะ
นี่นะหมานี่นะ
เออ
พวกใช่ไหม
โอ้ยข่อยเห็นข่อยก็ แล่นปุ๊บแล้วอันนี้ข่อยว่ามันตัวหกตัวแห่ไปซั่นแล้ว
เจ้าบ่อยู่บ่เจ้าบ่อยู่บ่ข่อยสิลอย
เนี่ยมันตุ้มแย่เนาะ ว่าสิรักกันนี่พูดผิดออกมาว่าแฮงอ่ะ
เจ้าบ่อยู่ข่อยสิลักมาทั่วเขียวเจ้าเด้อ บวบฉันแล้วน่ะ นี่เดี๋ยวสองพั่วสามพั่วหัวแล้วเมื่อนั้นเอาสองพั่วเลย
ว่าข่อยก็กินแล้วมัน
เขาแก่ยิ่งนั่นเนาะยิ่งกินปวดหัวเนาะ
ซี มแหละ เออ
ฮะ
เสียงทางไหนวะ
เสียงว่าโอ้สิเด้
บ่พี่
เด้น้องปลาแล้วเราชวนมันกินปลานะ
อืม
เนี่ยนาราคาหัวมันนี่แล้ว
มีอยู่บ่นี่
แต่ว่าบ่มีปลากันนี่ได้หรอปะ เอาไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเด้นี่น่ะ
โอ้ ก็เมื่อนั้นมีชุ่งเลยสามตัวน่ะ
อืม
นี่ปล่อยแล้ว เห็นสาวสุกอยู่ว่าพอ สาวสุกอันเนี้ยพอช่างเพิ่นนี่
อ๋อ
เอาสิมาเอาเข่าไปให้ผัวเพิ่นอยู่พุ่น ผัวเพิ่นสร้างมาให้ไปเอามาเอาเข่าน้ำเมียไปให้กิน อ๋อ เงินไปหากินแล้วอ่ะทางเราอายแล้วเพิ่นว่า เป็นจังไดเนาะบ่ได้แต่
อืม
เราบ่อยู่กะเฮากะสิได้กลับ นี่แหละ
ไปย่างไปพี่
ยัน
ไปหันกินนี่ค่อยเฉียวกับมา ย่าน <laughs> ตัวใหญ่ครับ
สิปะจะย่างก็บ่ แล้วไปหาคุดจิหลอกจิรอเพิ่นได้เนาะ ข้าวเราก็ยังแก่บ่ได้เลยยังบ่สุกคัก
แม่น ย่านแล้วไปเกี่ยวของซอยเมแล้วพุ่นนะ
มันก็ลงไปหน้าพุ่นว่าเนี่ยบ่เห็นเนี่ยเพิ่นเดียวขึ้นมาบ่เห็นคนเนาะ
แม่น
ถ้าเราว่าเราสิมาอยู่
ถึงแล้วเราก็ได้เข้าแล้วก็อยู่มันจะ
มันยาก ก็ ตัวนี้หาไทยนี่บ่ได้รับเราว่าปากกาเลย
อืม
เมียโลกาบ่ได้ ปะเลยเราอะ เพราะว่าคนยืนบ่แม่นเนาะน่ะเสื้อ
เชื่อนะ ผลก็ลงเม็ดแบบนี้เนาะ
คนลงเม็ดปลดปล่อย
นาแล้วก็
ได้ว่าสิสอบรอเขาแต่เราเกี่ยวไว้น้อยเดียวกองเอาเนาะมื้อน่ะ ยังขั้นที่บ้านแฟนปะ
มันสิได้บ่
บ่เห็นไผเนาะ แล้ว
ส่วนพวกอบอันนี้ก็เราก็แบบนั้นแล้วเนาะ ของบ่ของเราตัวนี้เนาะ
เอียงเขากระโดดบ่
แม่น
มาของเรา
บ่แม่นของเราคนผู้ภาคคั่วล่ะ
ฝากพวก เป็นโรคประกาศบ่ไปฝากผัวเรา
ได้แต่อันนี้นะสิ
เราบ่อยู่อย่าง เอาแต่ประกาศนี่ได้มาจากกินกับแจว
แม่น
เฮ้ยเดี๋ยวได้จ้ะ
เราว่าแล้วเมียแล้วน่ะบ่ได้ค่อยกินนะมีแต่เราได้กินแล้วอ่ะ
แม่เมียเราบ่มาขึ้น
เออ
อ่อนมัก
แม่นแล้วก็มีแต่ลกไปให้เราแล้วแหละ มันสิแก้ถิ่มซื่อๆเรา
ไปหาคุณจิดอกจิรอพุ่นบ่เนาะ อยู่ทางไหนบ่เห็นไผเลย ก็บ่ได้ลงหน้าแม่แล้วพุ่นบ่
<coughs> งัวเราก็ผูกอยู่นี่
เดี๋ยวขึ้นมาคือสิเห็นเนาะ
เขาจะลุมพุ่นนะ
อ๋อ
ยังมาแต่ก้มเกี่ยวของก็บ่เฮ็ดแล้ว
มา ไป จังได๋สัตว์เฮาวะนี่
หัวแล้วก็น่ะ
ตกใจเด้ <laughs> แล่น ล่วงงอขึ้นหลังมาอยู่ ยืนอยู่น้ำหลังจะวนไปพี่น้องเอ้ย ฮะ
ตั้งแต่ผัวแล้วอ่ะ
หมอรถไปพุ่นวะ เราจะมาเอาเนาะ
ไปพุ่นหวานอ่ะ ไปแล้วจะไปถักอ่ะ แม่
มีแต่ประกาศนะว่าฝากพี่น้อง พอเรากินกับป่นกับละ ซื้อลาบบ่ไปสู่พอยาวกิน เอาประกาศไปให้เรา เดี๋ยวข้างหน้าแม่เฒ่าเราก็บ่เห็นมีไผ เนาะสมอยสิมีอยู่ พอตามรักกันก็เดียวขึ้นมากก็เห็นมาได้ สมบูรณ์นะ ยันปัญหาว่าเราไป ในหมองในเมืองหรือว่าไปซื้อเครื่องซื้อของ อยู่กลางบ้านผมบ่จัก พี่น้องเลยเนาะ แบบคลิปนี้ก็ ทางพ่อย่าเพิ่นโทรมาให้มาแวะเอาข้าวนำเมียพอได้ไปมาเพิ่นน่ะไปกิน พอกินข้าวนำน้องบุญทวีอยู่ตอนนี้พอน้องเพิ่นก็เกี่ยวแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ขนยังบ่ได้เอาไปปั่นเนาะ ยังเป็นข้าวยังอยู่ให้หน้าอยู่ โดย ก็เลยว่า มาเอาน้ำเมียไปมาก่อนเพิ่นน่ะพอกินน้ำน้องเพิ่นก็ สิเบิดแล้ว โดย ฝนก็ลงมิดเลยมื้อนี้ปลาลุงเอ้ย ฝนสิตกแล้วมื้อนี้ เนาะ หาเดี๋ยวเบิ่งสาวสุก ว่าเจียนว่าเราย่างมา โอ้ประกาศเราแก่บ่ได้เนาะ เมื่อว่าเฮากับเมื่อเก็บข้าวซะเถอะพ่อ <laughs> เกี่ยวลายซะ ตัดน้ำแน่เกี่ยวน้ำแน่พี่น้องเอ้ย มันเลย นี่ได้นี่มาหาซอยเอาใบประกาศได้ไปให้ผัวเราเอาถุงยางมานำเลยเด้อ กาดเราปลูกไว้เมียเราบ่กินแล้วอ่ะนี่ก็หอมรวมนี่ก็คักเลยนี่ เนาะกับลาบ หาเดี๋ยวเบิ่งสาวสุกอยู่ได้ตอนนี้ป้าลุงเลยเนาะ ยังบ่เราเดินอย่างมา ยังบ่เห็นไผ บ่เห็นกะลกเลยละบัดนี้เด้อพ่อยาวเอ้ย เอาประกาศไปฝากเจ้าก่อน ประกาศ
<coughs> มื้อนั้นเราก็บอกถ้าบ่เห็นก็ว่า เลิกไปโลดแล้วว่าต้นนั้นใหญ่ครับนี่เนาะ
จะช่วยเอาใบมันน่ะนะ
หาไปบงนี่สิ
บ่ถ้าช่วยเอาใบมันน่ะใหญ่ไปเรื่อยแล้วมันต้องมีเอ้ยน่ะต้นนั้นน่ะ
มีเกินเนาะ
แม่นเขาต้องช่วยเอาใบมันเพราะว่าเขาบ่ช่วยมันก็สิแก่ถิ่มไปซื้อใบ
ถ้าเฮานั่นมันสิใหญ่แบบนี้
เจ้าจะกินบ่คันอันสมผัก จะโทรหาป้านั่นเด้อบ่ผักเราหลายหลายปะพูดว่า ก็ว่าให้เราคั้นสมมากินแน่ว่ะ เราบอกว่าเราเจ็บตีนเราบ่ได้คั้น <laughs> ขึ้นคักก็อย่างไรเนาะ
แม่ตัวนี้นี่ขึ้นครับแม่
แสดงว่าเราบ่ได้กินนะบ่ได้แก่ถิ่มบ่ได้เนาะ
เมียเราน่ะบ่กินมีแต่เรานะมีแต่พ่อเงานะ
คนกายมานี่ก็ส่งผู้เมียนี่รักพัก
เราที่
รักพักพ่อเหงา แต่ว่าแถบนี้สิฮู้จักเฮาเบิดอยู่แถวนี้แต่ว่าคนกายอันเนี้ยที่สิว่าสบุญก็บ่ต้องมีมาลักพัก
เฮาเด็ดของที่มันแตกเอง ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ประกาศนี่ก็คักอยู่เด้
ประกาศมีว่าเพิ่นเอิ้นนี่
จังหวะประกาศ
กาดตีนมีเด้กาดหื้นบ่ คันส้มแซ่บได้กัน คนไทยเอิ้นประกาศหินบ้านเฮาเอิ้นประกาศหื้นเนาะ
ไป
ไป ไปเอาจักหน่อยแล้วจะกำไปฝากเรา
งั้นไป
พอเรามีเจียวมีลาบมีป่นเด้กินกับ เราก็บอกสองทางว่าจะได้มาหรือบ่ได้มาเลย
เออแก่เบิดเลยเนาะ วิธีบ่ได้
นั่นเด็ดเอาตัวอ่อนน่ะลกเอาตัวน้อยนะตัวใหญ่ไว้มันขึ้นดอก
น้ำรถถอนออกไปน้ำเรามันตีโพดแล้วมันนั่นเลย
มาเป็นไผมันลักพักข่อยนี่สะชุกเนาะ พักข่อยคือบางๆบ่ได้เนาะ แล้วอาชิฮูดผัวแล้วเว้าพุ่นแล้วว่ะ แล้วมาเจ้าบ่อยู่ ก็สิมาเอาข้าวไปให้ผัวก็บ่อยู่ชอบ แล้วบัดบ่มีโทรศัพท์เนาะมีโทรศัพท์เครื่องเดียว ผัวถือไปแล้วก็แล้วอะนะ ชื่อลาบบ่ชื่อลาบหั่นประจำบ่ไล่บ่ไปกินกับลาวชุดนะ
สู้เราดิ
ชุดละกิน
นี่นั่นได้นะ
บู้เพิ่นสิเปิดห้านหรือบ่เนาะ มันเช้าเด้ เบิ่งก่อนบ่ลงเลย
มันเจ้าเอาเช้า
มันบดบ่
มันนั่นฝนตกสิเด้ ฝนสิ
พ่อกับแม่อยู่นาเครียดอยู่จักเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ ว่าไป
ในโฮมบ้านดงยางนี่
แต่เดี๋ยวเบิ่งหน้าตรงนั้นก็เครียดกันอยู่แหละ แล่น
เออ
กระบุ้มอยู่
ในบ้านสาวแตวเดียวเห็น เดียวเบิ่งสาวบุญอยู่เมื่อกี้นี้ออกทางนี่ สาวบุญก็ว่าต้องมีเฮ็ดหยังนี่ว่าแล้วนะ แต่เพิ่นสิฮู้เฮาอีหรอก แต่ถ้าเฮาเฮ็ดหยัง
แม่น
เพิ่นคือสิว่า เออ
ลักผัก
ลักผัก ป้า เพิ่นสิว่านั่นติ โอ้ ลักผัก ลกกับผักได้ว่าไปพี่แต่มาใช่เนาะ
คือบ่เห็นเนาะ
ถามนั่นพ่อที่นี่ก็เล่าก็ว่าอาจจะไปหาอยู่หากินบ่แล้วล่ะวะ
ลงไปหากินก็ย่านลงไปนาแม่แล้วพุ่นนะ เกี่ยวข้าวแม่แล้วพุ่น
อยู่ลุ่มพุ้นติ
ปกติช่างยาวว่าถ้าบ่นั่นแล้วก็บ่ได้ค่อยลงเลยเนาะ แม่น แต่ว่ามีเวียกมีงาน มีเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วอาจสิลง เราอยู่นำงัวนำหยังเราสิพี่ได้ดอก
แม่น
ไป
ไป พอละ ไป ไปละ
ไป
โอเค บาดนี้ หาได้สาหาเดียวเราก็บ่เห็น โอ้ย ไปเนาะ
แต่มันเป็นดอกแล้วนี่เนาะ เนาะ
แม่น สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อ ไว้พี่น้องเอ้ย มาบ่พ้อทางเมียช่างยาว แล้วก็ลักเอาผักเราไปอีก แต่สู่ผัวเรา สู่ผัวเรากิน
ข้าวเม่าบ่
ฮะ
ข้าวเม่า ข้าวเม่า
แม่นบ่ข้าวเม่า
คำแม่นลาวเลี้ยว คำบ่แม่นลาวบ่เลี้ยว เจ้าสังเกตเบิ่ง
เขาบอกว่านุ่นห้างว่านุ่นห้างยังแซ่บได้
แม่น เราเลี้ยวมาแม่น
เออ ไป บาทเลย
ไปหาลาวเบิ่งดู
มันได้สิมาพี่แล้ว อ่ะ ขายข้าวเม่าบ่ โอ้ ถ้าพ่อพวกนั้น แซ่บได้ข้าวเม่าเจ้าน่ะ ชื่อแล้วบัดเอาไว้รถบ่ลืมกิน เอา 20 พัน เพราะว่าเอาไว้รถก่อน เพิ่นว่าแล้วว่าลืมเอาลง ลืมกินเลยตึกเนา มาแต่บ้านโนนทางพุ้นแหละเนาะ
แม่นล่ะ
อ้า มาไกลดี
ก็บ่ได้ไกล เฮาลัดใส่พะไลอยู่นี่
โอ้
มาซอยห้วย มันก็บ่ได้ไกล ธรรมดา
เดี๋ยวก็เฮาแล้วเนาะ ไปตัวที่
เออ
โดย ได้ขอบใจ แซ่บคือเก่าบ่
คือเก่า
แซ่บคือเก่า หมดบ่ สอบใหญ่นี่
หมด
แซ่บอ่อนคือเก่า เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อ
บ่ได้เมือขายบ่ทางบ้านเฮาพุ้น บ้านโคกใหญ่
มี
แต่หลายอยู่เด้ คนนุ่นทางไปขาย
คนไปหลายทางแถวนั้น เพราะมันใกล้เด้ แถวนั้นโคกใหญ่ โดย แถวบ้านโคกปะวอกปะวาย
แม่น ก็มื้อนั้นวันศีลก็บ้านนุ่นทางได้ไปขายอะ ที่ลำเพิ่น
มีสองคนสามคนแล่นสายนั่น
โอ้
สามคน
ถ้ามีคนแล่นนะ เฮาก็ไปสายอื่น
ไปสายอื่น ไปสายเฮา ไปนี่แหละเฮา
ฝนมาเลยเนาะ บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่เจ้า
ยังบ่ทันได้เกี่ยวครับ นะเดี๋ยวนี้
อ๋อ น่ะ ฝนมาเลย
ฝนมาแล้ว
ป้า ป้า ซั่นโอเคแล้วพอแล้ว เดี๋ยวข้าวเหมาเจ้าสิเปียก แต่ว่าข้าวเหมาอ่อนบ่แม่นนะ ข้าวเหมาถืกฝน <laughs> ป้า ป้า เนาะ โดย นี่ทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งฝนมาแล้วตอนนี้ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่ฮักแพงทางช่องสบุญบ้านนาตลอดมาและก็ตลอดไป ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางแม่น้องน้ำผิงขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอกล่าวว่าสบายดี